ครับผมร้านสติ๊กเกอร์ 49baht.com นะครับ วันนี้ผมบุ้งจะมานำเสนอนะฮะสติ๊กเกอร์ใส ตัวนี้เป็น PVC กันน้ำกันแดดนะครับ ทนความร้อนได้ถึง 40 องศาเลยครับผม ในงานตัวนี้พร้อมไดคัตลอกแปะใช้งานได้เลยครับ ลูกค้าไปถึงใช้งานเลยไม่ต้องมานั่งตัดแล้ว คือทางร้านจะตัดให้เลย ส่วนในเรื่องราคางานพิมพ์ลูกค้าสนใจสามารถทัก inbox Facebook หรือว่า Line นะครับ หรือว่าอีเมลเข้ามาได้ จะมีทั้ง 3 ช่องทางนะครับ เรามาดูงานที่พิมพ์เสร็จกันแล้วกันดีกว่านะครับ ครับผม ตัวนี้จะเป็นงานที่พิมพ์เสร็จมาแล้วเหมือนที่อยู่หน้าเครื่องเมื่อกี้เลยครับ เวลาลอกแปะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนื้อใสเงาปั๊บ จะเป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้ลูกค้ามีแบบมาเองครับผมไดคัต สี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ
จะเอาคำพูดใช่ไหม
แบบนี้เลยครับ ส่วนเนื้อใสข้อดีของเขาก็มีข้อเสียของเขาก็มี ในงานใส เราสามารถติดในพื้นที่ที่มันสีอ่อนเราจะเห็นชัดมาก
อ๋อเปล่าพี่จะเอาคำพูด
ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของลูกค้าด้วยนะครับ ในกรณีใช้สติกเกอร์ใสอย่างนี้ ถามว่าสวยหรูไหมของเขาสวยหรูอยู่แล้ว นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย ติดในพื้นวัสดุที่มีสีส้ม นะครับ และระหว่างความแตกต่างระหว่างเนื้อใสกับเนื้อทึบแตกต่างยังไงเนื้อใสลูกค้าเห็นอยู่แล้วว่ามันทะลุโป่ง นะครับ เป็นใสโป่งอย่างนี้ นะครับ เหมือนใสเหมือนถุงก๊อบแก๊บเหมือนใสใสเหมือนถุงอะครับ ส่วนในงานเนื้อทึบ นะครับ ในงานเนื้อทึบจะเป็นอย่างนี้ครับ ความแตกต่างของเขาสำหรับลูกค้าที่ยังไม่รู้ว่าเนื้อทึบกับเนื้อใสแตกต่างยังไง เหมือนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อทึบ เป็นสติกเกอร์ไม่ทิ้งคราบกาวกันน้ำทั้งคู่ครับ ราคาเท่ากันด้วย ครับผม นี่ครับ
อ่าลองติดบนสติกเกอร์ให้ดูนะครับ
มา นี่ครับ เห็นไหม ว่าเนื้อทึบติดได้ทุกพื้นผิว แต่ มันจะไม่หรูเท่านี้ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ตัวใส เราติดตรงไหนเราก็เห็นโชว์วัสดุสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับ เช่นขายน้ำลูกค้าต้องการโชว์เนื้อสีน้ำของน้ำรสนั้นรสนั้น เนื้อใสช่วยได้ นะครับ แล้วจะพูดอะไรต่อดี ในงานตัด อันนี้ก็ตัดได้ตามรูปทรงเลยนะครับ ตามเชฟเลยลูกค้าต้องการเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวผมให้ดูแฟ้ม ไม่ว่าจะเป็นตามเชฟอย่างนี้ เราก็ทำได้ นะครับ อยากเล็กอยากน้อยอยากมากแค่ไหนเราก็ทำได้ ยิ่งงานไดคัตตามตัวอักษรเราก็มีงานพิมพ์สีขาวเราก็ทำ ลูกค้าที่สนใจในงานโลโก้ออกแบบเราก็รับออกแบบนะครับต้องการออกแบบติดสินค้าที่กันน้ำแช่แข็งแช่เย็น หรือว่าห้องเย็นหรือเอาไปแช่ตรงไหนเราก็ติดครับ ติดได้ทุกพื้นผิวจริงๆ ช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อได้3ช่องทางเลยครับผม Line Facebook อีเมล Line ก็จะเป็นทีม49บาท นะครับ เป็นตัวนี้เลยครับ ID ตัวนี้เลยนะครับจะมี3 ID จะมีของพี่กราฟิกแล้วของร้านด้วยจะเป็นคำว่าทีม49บาทอย่างนี้เลยครับเหมือนในรูปเลย ส่วนต่อไป Facebook นะครับ Facebook จะเป็นแฟนเพจครับผมจะเป็นแฟนเพจลูกค้าสามารถเข้าไปกดถูกใจกดไลค์ได้ ใน49บาทสติกเกอร์ชื่อจะแตกต่างกันแล้วนะครับ ส่วนอีเมลก็จะเป็น team49baht@gmail.com ในที่นี้คำว่าบาทต้องเป็น BAHT นะครับลูกค้าสะกดให้ถูกนะ BAHT ไม่ใช่ BATH นะครับลูกค้า โอเคครับผมสามารถทักมาได้ทั้ง 2-3 ช่องทางเลยขอบคุณครับ